สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ Wait and see รอการ Breakout ของราคา หากจะเล่นเน้นเล่นสั้นๆ เท่านั้น สำหรับตอนนี้นะคะ นักลงทุนเน้นเล่นสั้นๆ เปลี่ยนมาบริหารพอร์ตการลงทุนให้สมดุล แนะนำให้บริหารพอร์ตการลงทุนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,890 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,920 เหรียญค่ะสำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบตามที่ได้วิเคราะห์ไป และมีการปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยในตลาดคอมเม็กซ์ท่ามกลางการระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ยังมีการระบาดอย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถหยุดยั้งได้ ดูเหมือนจะได้วัคซีนแต่ผลดีแต่ต้องรอประกาศในช่วงประมาณต้นเดือนหน้า ถึงธันวาคม ด้านดัชนีดอลลาร์แข็งค่าจาก 92.8 จุด โดยเช้านี้ปรับมาแถว 93.5 จุด ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลงโดยนำดาวโจนส์ที่ร่วงกว่า 650 จุด จากการระบาดของโควิด -19 ในเวลานี้ ขณะที่ตลาดค่อนข้างเงียบเหงา และกองทุนทองคำ SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม โดยคาดว่าตลาดน่าจะรอความชัดเจนของมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจของสหรัฐมากกว่า และกลับมาติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ